ไม่ว่าจะหน้าร้อน หน้าฝน หรือหน้าหนาว อากาศในบ้านเราก็ร้อนอยู่ดี แอร์มาเวล เครื่องปรับอากาศสัญชาติไทย เครื่องปรับอากาศที่ผลิตโดยฝีมือคนไทย มาพร้อมกับ 4 รุ่น ครอบคลุมทุกขนาดการใช้งาน ตอบสนองทุกความต้องการของคนไทย เครื่องปรับอากาศมาเวล รุ่น Fixed Speed PM 2.5 Inverter PM 2.5 Smart Cool Inverter PM 2.5 Smart Plus และ Inverter PM 2.5 Smart 3 แอร์มาเวลทุกรุ่นทุกขนาดมาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ถูกคิดค้นขึ้นมา เพื่อตอบสนองทุกความต้องการของพ่อแม่พี่น้องคนไทยโดยเฉพาะ Double HEPA Filter แผ่นฟอกอากาศแบบคู่มาพร้อมกับคุณสมบัติพิเศษในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และกลิ่นไม่พึงประสงค์ ที่ลอยมากับอากาศภายในบ้าน และยังสามารถกรองฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า PM 2.5 ได้ถึง 0.3 ไมครอน Golden Fin คอยล์ทองแดงเคลือบสารสีทอง อึดถึกทน พร้อมทนต่อทุกสภาวะแวดล้อมของเมืองไทย ทนต่อการกัดกร่อนของกรดเกลือและมลพิษในอากาศ TD Air4 ระบบกระจายความเย็นอัตโนมัติ 4 ทิศทาง พร้อมกระจายความเย็นอย่างยาวนานทั่วถึงทั้งห้อง Sleep Mode ระบบพิเศษช่วยปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมต่อการนอนหลับ ให้ความรู้สึกสบาย ทำให้นอนหลับเต็มอิ่มตลอดทั้งคืน แอร์มาเวล เครื่องปรับอากาศสัญชาติไทย รับประกันนานสะใจถูกใจคนไทย รับประกันเปลี่ยนเครื่องใหม่ภายใน 1 ปี รับประกันแผงคอยล์ร้อนคอยล์เย็นมอเตอร์และ PCB นาน 5 ปี และรับประกันคอมเพรสเซอร์นานถึง 12 ปี ยาวนานที่สุดในประเทศไทย แอร์มาเวล แอร์ของคนไทย แอร์ที่เข้าใจคนไทยมากกว่าใคร แอร์มาเวล ใครๆก็เย็นได้